วันนี้นะครับก็ จะมาแนะนำอุปกรณ์การกรองอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับหลายๆคนที่เป็นแบบมือใหม่หรือว่า กำลังที่จะเริ่มเลี้ยงปลานะครับหรือว่าเลี้ยงปลามาแล้วก็ได้นะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกรองฟองน้ำนะครับหลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับ ฝุ่นตะกอนเยอะนะครับแล้วก็อยากจะเก็บฝุ่นตะกอนในในตู้ปลาหรือน้ำขุ่นอะไรต่างๆก็ได้ครับหรือว่าเรามีตู้อยู่แล้วแล้วเรามีแค่ปั๊มลมเนี่ยเราอยากจะใช้กรองแบบไหนนะครับวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวกรองฟองน้ำนะครับประโยชน์ของกรองฟองน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังนะครับมันมันค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณในการเลี้ยงปลาน้อยแล้วก็อยากเห็นประโยชน์มันเยอะๆนะครับหรือว่าคนที่แบบมี เลี้ยงปลาอยู่แล้วแล้วอยากเสริมระบบกรองนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำคือตัวกรองฟองน้ำเนี่ยครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลักการของมันคือเราต้องต้องเสียบ ออกซิเจนไปตรงรูตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะแล้วปุ๊บเนี่ยออกซิเจนมันจะ ออกมาอย่างนี้ออกมาข้างบนใช่ไหมครับการที่ออกซิเจนมันมันออกมาข้างบนเนี่ยมันคือการดันน้ำที่อยู่ในนี้ออกมาเรื่อยๆ พอดันน้ำเนี่ยน้ำน้ำน้ำเก่าเนี่ยมันก็จะเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ก็ดันน้ำใหม่ออกมาเรื่อยๆข้อดีของออกซิเจนทำไมเราใส่ในตู้ปลาแล้วมันถึงใสเร็วใช่ไหมครับก็คือมันเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยครับ ฝุ่นตะกอนเนี่ยมันจะเข้าไปติดอยู่กลางฟองน้ำมันก็ไหลเวียนเรื่อยๆนะครับ ฟองน้ำเนี่ยมันถึงข้อดีมันถึงเก็บฝุ่นตะกอนได้ดี ลองเดินดูร้านปลาทั่วไปก็ได้นะครับทำไมเขาถึงใช้กรองฟองน้ำกันเพราะว่ามันใช้งานง่ายด้วยแล้วก็แค่ออกซิเจนคืนทั้งร้านหรือว่าคนมีฟาร์มเนี่ยมีปั๊มออกซิเจนตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยแล้วก็ใช้กรองฟองน้ำทั้งฟาร์มได้เลยแค่เสียบมันก็ใช้งานได้ไม่ไม่เปลืองไฟด้วยสำหรับถ้าเราเลี้ยงปลาทั่วไปเนี่ยเราก็ใช้กรองฟองน้ำเนี่ยในการเก็บตะกอนสมมุติเรามี กรองบนอยู่แล้วแล้วก็อาจจะอยากจะเก็บกรองฟองน้ำเก็บพวกฝุ่นตะกอนให้มันดีขึ้นกรองฟองน้ำก็ช่วยแล้วข้อข้ออีกหนึ่งคือมันก็มีแบคทีเรียเกาะก็จะช่วยในการ กรองน้ำได้อีกแบบหนึ่งนะครับนี่อันนี้คือเป็นกรองฟองน้ำรุ่นเก่านะครับ ก็ ง่ายๆนะถ้าเราอยากมีกรองเสริมแล้วเอ่อไม่ต้องอยากอุปกรณ์เกะกะมากซื้อกรองฟองน้ำเสริมสักตัวหนึ่งก็จะใช้งานได้ดีมากนะครับแล้วก็อย่าลืมใช้กรองฟองน้ำแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราต้อง เอาออกมาล้างด้วย แล้วเราจะเห็นได้เลยว่าฝุ่นตะกอนขี้ปลาเต็มเลยครับตัวนี้ครับตัวนี้กรองฟองน้ำจะทำให้น้ำในตู้ปลาใสมากแต่ว่าถ้าจะให้น้ำสะอาดคงคงไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันเก็บตะกอนได้ดี แต่ว่าสมมุติถ้าเรามีกรองบนอยากจะเสริมกรองฟองน้ำอีกอันหนึ่งก็ดีนะครับและอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าถ้าเรามีอุปกรณ์น้อยๆคือ เอ่อ ปกติเราใส่แค่หัวทรายอย่างเดียวใช่ไหมแล้วเรามาใส่กรองฟองน้ำเนี่ยผมแนะนำคือ เรา ใช้หัวทรายอย่างเดียวเนี่ยเรามาใส่กรองฟองน้ำอ่ะมันจะให้คุณประโยชน์มากกว่าอย่างแรกคือหัวทรายมันให้ออกซิเจนใช่ไหมครับอันนี้ก็คือให้ออกซิเจนเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยเก็บตะกอนแต่หัวทรายเนี่ยไม่เก็บตะกอนสมมุติว่าเราเลี้ยงปลาเนี่ยเราไม่รู้ เราไม่รู้จะซื้ออุปกรณ์เลยแค่เรามีปั๊มลมกับหัวทรายแนะนำซื้อกรองฟองน้ำอีกตัวหนึ่งใส่ไปในนี้มันก็จะช่วยเป็นการระบบกรองในตู้ปลาปลาก็จะดีขึ้นนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมมาแนะนำกรองฟองน้ำจะมีหลายแบบนะครับนี่ก็คืออย่างแรกคืออันนี้คือรุ่นดั้งเดิมเป็นจะเป็นแบบเนี้ยแบบตั้ง ก็คือเสียบออกซิเจนได้เลยอย่างนี้นะฮะอ่าเห็นไหมอันนี้ก็สามารถเอาไปติดข้างตู้หรือใครไม่ชอบแบบตั้งก็ซื้อแบบ ที่มันติดข้างตู้อย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะทำให้อ่ากรองดีขึ้นอ่า หรือแบบใหม่ของที่ร้านผม ตัวนี้ผมเป็นตัวที่ชอบที่สุดนะครับในบรรดากองกรองน้ำคือ ได้ไปนั่งดูคลิปฝรั่งมาแล้วก็เห็นเขาใช้ตัวนี้กันแล้วก็เราก็เลยสงสัยว่าเอ้ยมันคืออะไรวะกรองฟองน้ำแล้วเป็นตัวเหลี่ยมๆด้วย ก็เลยไปหาของในจีนมาครับก็คือเจอตัวนี้มานี่ครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับก็คือ เป็นกรองฟองน้ำทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับปกติ กรองฟองน้ำเนี่ยมันก็แค่เก็บตะกอนใช่ไหมครับมันไม่สามารถใส่วัสดุกรองอะไรต่างๆได้แต่ตัวนี้นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกทีหนึ่งอ่า นี่มันมีฟองน้ำหนีออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีทุ่นอ่า แล้วก็ตัวนี้ครับมันจะมีตัวใส่วัสดุกรองให้เราด้วยเดี๋ยวผมแกะ อ่าเนี่ยครับมันจะมีตัวใส่วัสดุกรองเนี้ยก็คือข้อดีคือมันช่วยกรองตะกอนด้วยแล้วก็เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียด้วยที่อยู่ของแบคทีเรียคือเราเอา ceramic ball อ่าเซรามิก อ่าต่างๆมาใส่นะครับมันก็จะช่วยในการกำจัดของเสียที่มาจากเวลาเราเลี้ยงปลาแล้วปลามันถ่ายมันก็จะกำจัดของเสียในในตู้ปลาเราทำให้น้ำมันสะอาดขึ้นเห็นไหมฮะเราก็ใส่ไปในนี้ได้ด้วยนะครับก็คือง่ายๆคือเรามีทั้ง กรองฟองน้ำแล้วก็กรองเซรามิกคือกรองแบบชีวภาพครับมันก็จะทำให้ ตู้ปลาเรามีความสมบูรณ์มากขึ้นก็คือ มีระบบกรองดีๆตัวหนึ่งเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ เนี่ยครับการกรองของในตู้ปลาเราสมบูรณ์แบบมากขึ้นอันนี้เนี่ยครับผม เห็นมาในนั้นเลยก็เลยมันเนี้ยโอ้โหอันเนี้ยคือมันตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับคนที่กำลังหากรองฟองน้ำอยู่นะครับอ่าก็ลองเลือกดูครับมันก็จะมีหลายๆแบบนะครับอ่าแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่อยากเกะกะมากเรามีวัสดุกรองอยู่แล้วเราก็ใช้ตัวนี้แต่ว่าถ้าใครตู้เปล่าๆโล่งๆหรือว่าอยากมีปลาธรรมดาไม่ต้องจัดการมากก็คือตัวนี้นะเนี่ยครับมันก็จะมีวัสดุกรองอ่าอะไร เนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวกรองฟองน้ำนะครับที่อ่า เอาไว้สำหรับใช้งานได้หลายๆแบบนะครับอ่าก็เป็นตัวกรองแบบง่ายๆนะครับถ้าใครมีงบประมาณน้อยๆแล้วก็อยากเลี้ยงปลาแล้วก็ไม่อยากซื้ออุปกรณ์เยอะก็กรองฟองน้ำไปเลยผมแนะนำนะครับแล้วก็หรือว่าใคร ตู้ขุ่นก็ตัวนี้เลยช่วยได้เยอะนะครับอันนี้ก็มาแนะนำนะครับเดี๋ยวมันจะมีหลายๆรุ่น ไอ้ตัวนี้ครับมันก็จะมีรุ่นใหม่นะครับคือตัวนี้สำหรับใครที่แบบอยากได้การฟองน้ำเร็วขึ้นตัวนี้ก็จะมีที่ร้านก็มีขายคือ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะก็คือมันมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้เลยก็คือดูดน้ำได้เร็วขึ้นกรองได้เร็วขึ้นอีกนะครับ อุปกรณ์นะครับมันจะมีอยู่หลายๆแบบเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆรีวิวทุกคนจะได้ ใช้เป็นแล้วก็จะได้รู้ว่าเราควรจะซื้ออุปกรณ์แบบไหนนะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับคุณประโยชน์ของกรองฟองน้ำนะครับก็สำหรับใครอยากสนใจนะฮะ สินค้าหรืออยากให้เราแนะนำก็ลอง ไลน์ แอด Thai Aquarium มาก็ได้นะครับก็ ผมก็ขายทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์เลี้ยงปลาแล้วก็ มาหน้าร้านก็ได้ครับอยู่ตลาดปลาเจเจมอนะครับห้อง บี ศูนย์ หนึ่ง เค ศูนย์ เจ็ด ก็ผมก็จะอยู่เกือบๆทุกวันแล้วครับตอนนี้ก็มาปรึกษากันนะวันนี้ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ